มาค่ะ เรามาเตรียมผักชูรส เราจะนำผักชูรสมาล้างทำความสะอาด เอาสิ่งสกปรกออก จากนั้นเราก็นำผักชูรสมาตัดเป็นท่อนๆ ให้พอดีคำ เตรียมพร้อมสำหรับขั้นตอนต่อไปนะคะ ต่อไปเราก็มาตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย หลังจากนั้นเราก็เตรียมหมูบด เทหมูบดใส่ลงไปนะคะ ใส่ลงไป ผัดพอให้หมูเปลี่ยนสีนิดนึงนะคะ ผัดพอประมาณให้หมูพอจะสุกพอดีค่ะ ตีหมูให้แตกหน่อยนะคะ พอเริ่มได้ที่แล้วก็ใส่ซอสปรุงรสลงไปค่ะ อันนี้คือซอสหอยนางรมนะคะ แล้วเราก็ตามด้วยรสดีค่ะ ใส่ไป 1 ช้อนค่ะ แล้วต่อมานี่คือน้ำตาลนะคะ ใส่ไปช้อนหนึ่งค่ะ แล้วเราก็ใส่ผักชูรสลงไปนะคะ ผักชูรสนี้ค่ะ บ้านค่อยเรียกผักชูรส บ้านอื่นเรียกว่าอะไรค่อยไม่ทราบนะคะ ใครรู้ก็บอกด้วยนะคะว่าบ้านเจ้าเรียกอะไร ผัดให้ผักพอสลดนะคะ แบบว่าให้สุกเลยก็ได้ค่ะ ถ้าใครชอบแบบผักสุกๆเลย ไอ้เราก็ชอบแบบให้มันสุกๆไปเลย ให้มันนิ่มไปเลย แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ใส่ถ้วยได้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ หน้าตาผัดเสร็จแล้วค่ะ อันนี้เราไม่ใส่พริกกระเทียมเลยนะคะ เพราะว่าไม่มีค่ะ ก็อยากใส่อยู่แต่ว่าหมดตู้แล้ว ลืมไปว่าไม่มีพริกกระเทียม แต่ไม่เป็นไรเราผัดได้ กินแบบนี้ก็อร่อยเหมือนกันค่ะ ไม่จำเป็นต้องใส่พริกกระเทียมก็ได้